สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกครั้งนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้อยู่บ้าน พอดีจะมาทำธุระแล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะห้างซื้อของนิดนึงนะคะ ก็เลยคิดว่านั่งรถไฟฟ้าน่าจะดีกว่า แต่ว่าปัญหาวันนี้มาร์กมันหลวมแบบดูดิ หลวมมากแล้วคือแบบรู้สึกว่าถ้าสมมติรถไฟฟ้าคนเยอะเงี้ยแล้วคนยืนข้างๆเราแบบสมมตินะเกิดเขาไม่ได้ใส่มาร์กแล้วเกิดเขาจามหรืออะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามันดูไม่ค่อยปลอดภัยเนอะแต่พอดีลืมว่าตัวเองอ่ะมีของดีอยู่นะ Nasalis Travel นะคะ เรามาทวนกันอีกครั้งนะคะ วิธีใช้ตัวนี้เขาเป็นผงนะ พอเราพ่นเข้าไปอ่ะเขาจะเป็นเหมือนแบบเคลือบอยู่ข้างในโพรงจมูกเรานะคะ แล้วก็ทำให้เหมือนแบบว่าเป็นปราการด่านหนึ่งอะค่ะที่จะช่วยดักจับพวกเชื้อโรคไวรัสอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่มีคนเดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดู เปิดขวดก่อนเลยนะคะขออนุญาตนะไม่มีคนไม่เป็นไร เขย่าก่อนนิดนึงนิดนึง ถ้าเขย่าแรงจะเห็นเป็นผงๆออกมา ทีนี้เราพ่นเข้าไปนะคะ หายใจเข้าไปเบาๆ มันจะเย็นอยู่ข้างในอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีกลิ่นแบบมิ้นๆหน่อยนะคะ มั่นใจแล้วมาร์กจะหลุดจะหายไม่กลัว ตัวเนี้ยสมมติเราพ่นใช่ไหมอยู่ได้ยาวเลย6ชั่วโมง แต่ถ้าสมมติวันนี้เผลอกลับดึกนะคะ เผลอช้อปปิ้งนาน พอครบ6ชั่วโมงปุ๊บพ่นซ้ำได้นะ อันเนี้ยมันโอเคตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เด็กๆ3ขวบขึ้นไปเนี่ยใช้ได้ภูมิแพ้ คนท้องมีน้องนะ หรือว่าให้นมอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ เพราะเขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ หลายประเทศเขาใช้กันเยอะมากนะคะ มั่นใจแล้วคราวนี้เดี๋ยวไปดีกว่านะคะ เจอกันค่ะ